จะดำเนินการต่ออยู่ under construction นะคะที่จะเริ่มแล้วก็น่าจะเสร็จในประมาณปี 2027 นะคะอันนี้คือสิ่งที่ได้คุยกันเมื่อกี้แล้วก็มีเรื่องของความสงบใน ภาคใต้นะคะที่ขอความร่วมมือ ทางด้านของมาเลเซียด้วยนะคะแล้วเราก็จะไปเน้นที่เรื่องของเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮาลาลเป็นเรื่องของ Rubber City นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้คุยกันแล้วก็มีความคิดเห็นว่าเราน่าจะเปลี่ยน สนามรบให้เป็นสนามการค้านะคะเพื่อจะได้มีในเรื่องของการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจซึ่งกันและกันด้วยความร่วมมือด้วยนะคะส่วนเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของ tariff ค่ะเรื่องของที่ President Trump นะคะที่พูดในเรื่องของภาษี ของทั้งโลกนะคะเราก็คุยกันว่า ในเรื่องของอาเซียนเองเนี่ยดูว่าจะมีสามารถรวมพลังกันได้อย่างไรบ้างเพราะว่าจริงถ้ารวมประชากรในอาเซียนก็ถือว่าเยอะเยอะแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะแล้วเราก็ดูว่า